เข้าไปสั่งของมาวันนี้ก็
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ลุกหน้าไปเยอะนะ
ผ้าได้เยอะอยู่ มีช่องอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรข้างหน้า ช่องลมใช่ไหม
ว่าจะถอดสปอตไลท์ตัวนี้มา
อ๋อสปอตไลท์เหรอคะ
สปอตไลท์ตรงติดกับร้านป้าป้าซออะ
อืม
สปอตไลท์มาติดตรงนี้
อ๋อ
ให้มันสว่างเนาะ
อืม
จะสว่างขึ้น
ส่องมานู่นแล้วก็ สักสามทุ่มค่อยปิดอย่างนี้
ค่ะ
อืม ใช่เนาะให้มันสว่าง
อืม
จะสว่างขึ้นเยอะเลย
ฟังกันเยอะครับ
คุยกับลุงก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮะ อะไรนะ
คุยกับโทรศัพท์
คุยกับลุงก่อนสักแป๊บหนึ่ง
เอา
คุยกับลุงสักแป๊บเดียวไหมคะไปดูลุงมีอะไรมาบ้างหึ
อ่าแม่เข้าไปเลยลูกไปไหนมา
ล็อกแล้วบ่ฮะ
บริล็อก
คือบ่ไปสาแม่คือบ่มีแห้งแท้
มาเดี๋ยวเอ็มดึงให้
เอามันค่ากล่องเนาะ
ติดหินเหรอครับ
โอ้
โลกลูกไปก็ไป
อ๋
ตอนนั้น
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไร
อมีหน้าแล้วเนาะ
เชือกมีเชือกมัดระบบ
ไม่เป็นไร
ปกติเอานิ้วก้อยใหญ่ดึงก็ออกเลยนะ
อ่าแม่ผู้ใหญ่ไปคุย
สวยขนาดไหนก็ สวยขนาดนั้น
เอ้ย
เดี๋ยวไปดูว่าลุงมีอะไรมาบ้างนะคะ
หนูว่ามีขนมแน่เลยแม่ผู้ใหญ่
อ๋อขนมหรือว่าอะไรคะลุง
จอกในแม่ผู้ใหญ่
แนว
จอกถุงแล้วบอก
อ้าวซอกทงเลย
อ๋อนั่นแหละ
จอกถุงเลยบอกค่ะ
แหนมนะคะแหนม
แหนม
อืม
ไม่มี
ไม่ใช่
แหนมเนือง
แต่
ข้าวต้มเหรอแม่ผู้ใหญ่
เหรอคะ
เหมือนเหมือนข้าวต้มมัดที่เราทำโบราณแต่มันไม่ใช่นะคะ
แหนมเนือง
เป็นแหนมนะคะ
แหนมแหนมแต่แหนม
เลาะเลย
แหนมแหนมยวน
แหนมส้ม แหนมส้มแหนมกินกับเอ่ออะไรนะ
แหนมส้ม บางคนเขา
อ๋อ
เออ
ก็เอา
แหนมมัด
เออแหนมมัด
ไปปิ้งก่อนนะคะเนาะ
อืม เออเป็นปองปองอะไรมันเป็นน้ำปองเป็นน้ำปองเออ
อันนี้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะลุง
อ่ะ
เป็นน้ำเล็กนะ
ต้นหักมามา
เวลาค่ำมันก็ออกเลยนะคะไฟตรงนี้เนาะ
ต้นหักบ่มาดีบ่
ดีมากเลยนะคะ
คนหักเมื่อกี้เพิ่งแยกกับเอ็มเคย
กล้องอันนี้เป็นกล้องจับ
ไปอาบน้ำแล้ว
ต้นหักมันมาอันเฮ็ดให้ได้แดง
โอ้ออกเลยเนาะค่ะลุง ถ้าเวลาเราเดินมามันก็
โอ้เวลามีคนเดินผ่านครับ
ไฟจะออกใช่ไหมคะ
จับอินฟราเรด
โอ้ยหมายแต่คือว่าเอ็มคนไปเลย
อินฟราเรดนะคะอ้าลุงพักผ่อนได้แล้วค่ะ
โอเคนะ
อ่า
เพราะว่ามาเหนื่อยๆนะคะ
ลุงก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ
เรานึกว่าจะมีขนม
ขากล้องนี่ตั้งแต่
มีแหนม
ถึง
เขาลืมของประดาน่ะ
แจกเลย
ยังไม่มีใครมาเอาเด้อ
โอ้ค่ะกล้องป้าดาบอกคะ
ไม่เขาไปลืมที่ร้านประดาแต่ไม่รู้ของใคร
ไม่ใช่ของเขาลืมที่ร้านแม่ดา
โอ
ประกาศให้ด้วย
้ของใครเนาะ
นิกกี้เข้าบ้าน
มันไม่มีชื่อบอกคะลุง
เขาคงจะตามหาอยู่นะ
เข้าบ้านแล้วใช่ไหม ไม่นิกกี้เข้าบ้านแล้วเนาะ
ก็อยากขอโทรศัพท์
โอเคเลยครับ
นิกกี้บอกคะ
ต้องประกาศใน YouTube เลยว่า
อ๋อยังไม่รู้
เพราะว่าเอามาไว้ตรงนี้ไง
ใครลืมขาตั้งกล้องนะคะมาเอาได้เด้ออยู่
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะประกาศให้ค่ะลุง
YouTube ไว้
อยู่ที่บ้านลุงนะ
ปกติถ้านิกกี้
ขานั่นบอกไม่ดา
คะเอามาแม่ดาเอามาฝากไว้นะคะ
ยังไม่เข้าบ้านเขาจะวิ่งซนอยู่หน้าบ้านนี้แหละ
ขานั่นถ้าเป็นมีเจ้าของอยู่
ครับเขาน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ
อืมน่าจะอยู่ในบ้านแล้วเนาะ
อืมค่ะ
ใคร
นิกกี้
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 ลุงเห็นไหมเมื่อกี้นี้
อืมยังไม่ทันเห็นเลย
คิดว่าน่าจะอยู่ข้างนอกค่ะถ้าลุงมาปุ๊บมันก็จะวิ่งมาเลย
ยังนอกผลไม้ไม่ได้ยังนอกผล
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆอยู่ข้างนอกนะคะ
นี่นะคะ
อืม
เอา แล้วพี่อ๋อกลับแล้วบ่
พี่อ๋อดูวอลเลย์บอลอยู่ครับ
อยู่ไส
เขาชอบวอลเลย์บอลอยู่ที่บ้านนะครับ
อยู่บ้าน
อ๋อ
FC
เพิ่นมาเฮ็ด
เด้งขึ้นมา
เรือนอยู่บ่มื้อนี้
ฮะ
มาค่ะ ทาสีฟ้าเลยค่ะลุง สวยมากเลย
โอ้
แม่
ทาสีฟ้า
สีฟ้าสวยเลย
จ้า
ค่ะ
ข้างในก็ฟ้าข้างนอกก็ฟ้าบ่
แม่
จ้าฟ้าแต่ว่าไม่รู้ข้างในนะคะยังไม่ได้ทาแต่เอาคาวอนเปเปอร์มันเป็นลายลายๆแบบอะไรนะลุง
ข้างในเพิ่นเอาวอลเปเปอร์บ่
ข้างในยังยังไม่ยังไม่ทาครับ
สวยนะ ยังไม่ได้ติดแกแกบอกว่าจะทาวอลเปเปอร์อะไรก็ไม่รู้
ครับ
แกชอบสีฟ้า
เขาให้แม่ดูอยู่
ครับ
อ่า พี่อ๋อติดวอลเปเปอร์ข้างใน
ลุงก็เพิ่งมาถึงนะคะ
จ้าแต่ว่าข้างนอกน่ะทาสีฟ้าค่ะ
ไปทั้งวันนะคะเหนื่อยๆเช้าก็ไปกับ
งามอยู่ วันนี้เป็นวันพิเศษภรรยาเพิ่นนำ
ป้าจำลองนะคะ บ่ายก็ไปธุระส่วนตัวนะคะ
ไม่เป็นวันเกิดราชนีนะลุง
เห็นเพิ่นไปถวายสังฆทานบ่
ก็มาก็ยังทักทายยูทูบเบอร์ก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ
ถึงหรือยัง
แม่นผู้ใดมานะ
ไม่ถึงหรือยัง
รถที่ใครใส่คุณ
พี่มานา
อ๋อพี่มานา
มานา
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดพี่มานา
พี่อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับอ้าว
ไม่เห็นหนูว่า
ไปไหนมาเนี่ย
ครับผม
วันนี้มาเขาเปล่า
ฮะ
มาครับ แต่ว่าไม่ทันนะครับ
ไปนู่นเปล่า
ไม่ได้ไปสพกกตูมครับ
โอ้สวยค่ะสวย
อ้าวไปอยู่ไหนมา
เขาติดแล้วเหรอคะวันนี้
โอ้ย
ติดแล้ว
โอ้สวยนะคะตอนที่แม่ไปไปดูมันจะเป็นเหมือนๆ
ก็หลายอันหลายอย่างครับคุณลุงครับ
ทำอะไรบ้างอะไรอะไรอย่างอืม
อยู่
ดำนาเกี่ยวข้าว
ประโยคสร้างแล้วเนี่ยอะไรอะไรอย่างครับ
ประโยคสร้างบ่
ขยันเนาะ
ขอบพระคุณคุณลุงนะครับ ที่ถามถึงไทยบ้านนอกนะครับผม
ที่มาบอกบอกยังทำห้องอยู่พี่อ๋อยังไม่
เห็นยังสภาพรถของนาย
อ๋อค่ะยังทำห้องใช่ไหม
แม่นจ้ะ
เขาซ่อมเสร็จยัง
หูจาก FC
ยังครับ
เนี่ยยังอยู่นะลุงเอ่อลุงพลพี่อ๋อยทำห้องอยู่แต่ว่าลุงก็เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่นยังเฮ็ดห้องอยู่บ่
ยังเฮ็ดอยู่จ้ะ
ค่ะ
FC บอกว่ายังเฮ็ดอยู่ยังอยู่
อ๋อ โอ้ คือเอาเดึกแท้มื้อนี้
ขยัน
น่าจะเล่น
มื้อนี้เป็นมื้อ
ฟ้าวฟ้าว
กันเสร็จ
พิเศษ
ค่ะลุงเพิ่นสงสัยยานว่าท่านวันที่สิบแปดเพิ่นว่าจะขึ้นบ้านใหม่อยู่เด้ล่ะ
อ๋อ โอ้ย อีกสองมื้อ
ค่ะเพิ่นก็เลยต้องรีบ
อ๋อไม่น่า
โอ้ย เดี๋ยวก็แล้ว
แกมีเลิกเนาะมีเลิก
ซ่ำแล้วแล้วนั่นน่ะห้องน้ำกับปูแล้ว
มีเลิกมีมีเลิกมีชัยด้วยนะมี มีเลิกงามยามดีด้วยนะคะ พี่อ๋อน่ะ
ใช่เพราะว่า
แกบอกแม่ผู้ใหญ่แล้ว
ถ้าจะขึ้นในเดือนนี้มันก็วันวันมันก็มีไม่กี่วันเนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
อ๋อก็แค่วันที่สิบแปดนั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเด้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แม่นอยู่ดอกค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ
อืม
อ๋อของลุงเหรอคะ
เป็นโครงเหล็กอยู่นี่ อืม
เหลือน้อยหนึ่ง
หลังคายังไม่ได้เลยใส่หลังคา
ยังไม่เห็น
นะครับ
ไง
ไม่ถึง
หืม
เออเหลือเหลือน้อย
ยัง
โอ้มีหลังคาบ่
เดียวนะครับอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ
เออใส่หลังคาได้เนี่ยนะ
โอ
ครับเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ
้
กันฝนสาด
ครับผม
ได้ก็ยื่นมาก็ให้
อ๋อโค้งลงมาข้างล่างเนาะ
กดลง ค่ะ
อ๋อจะเอ็ดทำแบบนี้บอกคะลุงเป็น
ครับผม
ค่ะ
ไงงอลงมาใช่ไหมคะ
อ่าโค้งมันนี่แหละ
อ๋อเอ็ดกุ่งกุ่งบังแดดเนาะ
คือนั่นละน่ะคือนั่นละ
เพราะว่าฝนมัน
ลงผู้ใหญ่น่ะ
อ๋อค่ะเหมือนไอ้นั่นเลยเอาทำออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ
นั่น
โค้งๆก็ดีเหมือน
แต่ว่าก็สูงหน่อยแล้วไม่ได้เอา
จ้าถ้าเอาตำมันก็จะตำไอ้
ผักลาย ส้นหัวแล้ว
หัวเราค่ะ
เอาอย่าง
แมน
นั่นก็บ่ทันแล้วเดี๋ยวมันถึง
อ๋อจ้ะ
สั่นลอยนะ
สันโลก็ยังไม่แล้ว ค่อยๆทำไปค่ะลุง
เออ ได้เงินก็เฮ็ด
แม่ใหญ่วันนี้ก็งาม
จ้า
มื้ออื่นนี่แหล้วลุง
ใช่
อ๋อลำค่ะวัน
สิได้เงิน
อืมเมื่อคืนรวย
นี้ลำยังไม่ได้กลับเลย
สวยแต่จะไป
ของของคุณลุงกับตัวไหนครับ
มื้อนก็ได้แล้วค่ะ
งานเป็นพิเศษนะลุง
ค่ะ
มองเลขของลุงกับตัวไหน
รู้ป่ะวันนี้ฮานอยออกอะไร
ฮานอยออก
เลขอายุยายจำลอง
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะลุง
นี่ไงฮานอยออก
มาออกอะไร
ฮะ
ค่ะ
อันนี้บอกคะ
โอ้ย
ปา ดเบิ่งก่อนค่ะ
ใส่ค่ะยายโอ้ยใส่ค่ะลุง
ลุงบอกว่าอะไรนะ
นี่ลุงบอกว่าฮานอยออกตัวนี้
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
อ่า
ยี่เก้าก็ออกบ่
ฮานอยออกอันนี้ว่าสั่นเจ็ดเก้า
ฮานอยออกนะ
เจ็ดเก้านะคะ
โอ้บ้านเลขที่ลุงพูดน่ะ อยู่ตั้งไกล
ฮานอยออกทุกวัน
อ๋
ออกทุกวัน
ออกทุกวันนะคะ
อ
สามตลาดตลาดละสองเลข
โน่นค่ะ
บ่จ๊ะ
ป้าคือออกดูเถอะเจ็ด
เป็นหกเลขคน
ไม่ไม่เคยซื้อนะแม่
เก้านี่พี่น้อง
อ่า
ค่ะออกซุมือ
เออออกทุกมือเนาะ
อืม
ออกทุกวันนะคะ
หกตลาดซื้อไปรวด
พกตลาดเหรอคะ
ทั้งสเออทั้งสามตัวทั้ง
ดูแล้วน่าจะวนเวียนอยู่
แต่ว่าเราไม่
สองตัว
แถวนี้แหละ
เคยเล่นหรอกเนาะค่ะเนาะไม่เคย
นี่ยังพวกตลาด
บ่บ่แม่นค่ะถ้าเฮาสิ
ซื้อไม่เคยอะไร
วันนี้ไปจุด
เล่นแค่บนกับล่างนี่ มันสิมีแต่ห้าน้อยสามตลาดค่ะ
แม่โสระพีได้เก้าหนึ่งศูนย์
มี VIP มีธรรมดาแล้วก็มี
วันนี้เหรอคะ
โอ้ยมืดตึบ
ลุงมนไปจุดวันนี้จุดธูป
ค่ะ
มืดตึบ
เป็นหกเลขไหม
มืดตึ๊บเลย
ที่หลายแต่
ลุงบอกว่ามืดตึ๊บนะคะ
ซื้อเลยหกเลขเลย
อ๋อมี
มื้อละหกเลขหกเลข
FC บอกว่าขอให้ออกอ่าอายุยาย
ถึกซุมื้อพวกแม่หนูน่าเล่นตะกี้
อ่าเมื่อละหกเลขบ่
จ้าอะไร
ค่ะ
ว้า
โอ้ไม่น่าเลยเนาะ
ตู้ข่อยสึกซุมื้อกัน
อ้าว
ถึกซุมือ
จ้ะ
เป็นตะมวนแท้เนาะ
ไลฟ์สดบ่
จ้า
มวน
นึกว่าทำ
ปากัน
ทำคลิปก็น่าจะ
ทำคลิปก็
ใกล้จะครบ
คลิป
ทำครับ
แล้วล่ะค่ะ
ก็มี
เออทำคลิป
ลุง
ลงคลิป
ครบแล้ว
ก็ได้ครับ
ก็มี
ทำคลิปครบแล้วค่ะลุง
ไลฟ์ก็มี
เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ
คนเด้เลยอีกหนึ่งนาทีคุณป้าดาค่ะ
ขอตัว
ครับแล้วก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะแป๊บหนึ่ง
แม่ผู้ใหญ่ไม่
เออ
สวัสดีนะครับ
ได้ดอก
เออ
อ่ะ
แม่ผู้ใหญ่ก็ทำไอ้
อ่า
เมฆน่าจะ
นั่นที่แบบพอดี
ขอให้ FC
ครบแล้วแปด
พอดีเดี๋ยววัด
ใจดีทุกท่านนะ
นาทีนะคะ
ระยะเออเผื่อยกย้ายได้ง่ายๆไง
ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ลุงหว่างด้วยนะครับ
คะ
เวลามาขายส้มตำ
ขอบคุณมากครับ
ก็มันยากนะซ่า
นี่
อันนี้ป่ะจ๊ะ
ค่าหัวนี่ก็ได้ เอาคนแย่
โอ
อันนี้ให้แม่ผู้ใหญ่มาขายตรง
ไข่มดแดง้มึงจักบาทกันนะ
แม่ผู้ใหญ่จะมาขายส้มตำแล้วลุงบอก
นี้บ่ลุง ว้ายหมอแถค่ะเดี๋ยวแม่ใหญ่สิมาขายลุงจะมาร้านส้มตำแม่ผู้ใหญ่ด้วยนี่
แย่ไข่มดแดงมาอีกมึงลุงจักบาทกันนะ
นี่ โอ
ขอจอง้ครกแรกนะครับ
ย
ค่ะได้เลยจ้ะ
อืมมีคนจองออเดอร์แล้ว
ให้แม่ผู้ใหญ่มาตำส้มตำหน้าบ้านลุงนะคะ
พันเนี่ย ไม่ใส่น้ำปลาครับผมอ๋อ
ส้มตำแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ตำส้มตำแซ่บเด้อ
แซ่บ
มันมาผิด
ทางวะ
แซ่บ โอ้ยอยู่กันแต่ตอนสุดตอนหุงอย่างเดียวก็พอใส่จานรวดไม่ต้องตำ
นี่นะคะร้านตรงนี้เลยนะคะ
ครับผมจวด
บอกว่าร้อยเข้ามาแล้วบ่ย่า
แบบไหนก็ได้ครับ
เน้นผงชูรสครับผม
ฮะ
เน้นผงชูรสครับ
โอ้ยนี่ผมจะรสบ่เฮ็ดบ่ต้องบ่ต้องใส่เส้นกัน
อ๋อจวดเลยสัน
เออ
ครับผม
กลับกับคนข้างในไม่ออกมา
เอาตอนหุงจำมาเลย นี่ผงชูรสนะ
อ่า อ่าครกแรกนะครับ ยังไงครับ เปิดก็ลุงพันจองครับผม
ได้ค่ะได้ได้นะคะ
ครับผมขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
อ่า
อายุยายลองเด้อ
นี่นะคะ ร้านตรงนี้เลยนะคะ ลุงบอกให้แม่ผู้ใหญ่มาตำส้มตำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ปักมือเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้แหลมมากนะคะลุงเนาะ